สวัสดีค่ะ กวางนะคะ วันนี้เรามีสีน้ำ Winsor & Newton Cotman Sketcher Set มารีวิวให้ดูค่ะ เซตนี้อาจจะเป็นเซตแรกของใครหลายๆคน เราเองก็เคยใช้ยี่ห้อเดียวกันนี้แหละค่ะ แต่ว่าจะเป็นเซตอื่น ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด 4 เซตแล้ว เราก็เลยจะมาคุยถึงความเหมือนแล้วก็ความต่างของสีที่เขาให้มาเพื่อดูว่าถ้าใครอยากจะลองใช้ยี่ห้อนี้ควรจะซื้อสีเซตไหนดี Winsor Newton รุ่น Cotman นะคะ แบบเซตที่ขายอยู่ก็คือมีเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเซตทั่วไป 12 สี 24 สี 45 สี เซตที่สำหรับวาดเฉพาะอย่าง เช่น ภาพวิว ภาพคน ภาพดอกไม้ แล้วก็เซตสำหรับพกพาที่จะเน้นเรื่อง packaging เป็นหลัก แต่ในวันนี้เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของสีที่เขาให้มาในเซต 12 สีเป็นหลักค่ะ เพราะว่าแต่ละเซตบางสีเขาให้มาไม่เหมือนกัน แล้วก็เผื่อว่าใครที่กำลังลองดูยี่ห้ออื่นอยู่ ก็อาจจะสามารถนำข้อมูลนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ เซตแรกที่เราใช้ของรุ่นนี้ก็คือ Brush Pen Set ค่ะ ซึ่งเราไม่ค่อยชอบสีที่เขาให้มาเท่าไหร่ แต่เราก็พอจะเข้าใจนะคะว่าทำไมเขาถึงเลือกสีพวกนี้ไว้ในเซตนี้ เดี๋ยวเราจะอธิบายแบบละเอียดให้ฟังกันอีกทีค่ะ เซตที่ 2 ที่เราใช้ก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบ 24 สีค่ะ ซึ่งก็โอเคนะคะ เราใช้อยู่นานมากๆเลย ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเลือกใช้สีเท่าไหร่ เพราะว่าสีที่ให้มาค่อนข้างเยอะแล้ว แต่เราก็อยากจะมีเซตเล็กๆไว้สักเซตหนึ่งเพื่อที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก ก็เลยมาเป็นเซตนี้ค่ะ Sketcher Set พอเราเริ่มมีหลายเซตเราก็เลยสังเกตเห็นว่าถึงแม้ว่าจำนวน 12 สีเหมือนกัน แต่สีที่ให้มาบางสีไม่เหมือนกันค่ะ กล่องพลาสติกก็ชุดสีหนึ่ง กล่องเหล็กก็จะเป็นอีกชุดสีหนึ่ง แล้วก็ยังมีแบบเวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่าที่มีการเปลี่ยนสีบางสี เช่นเวอร์ชันเก่าเป็นสีฟ้า Intense Blue แต่ว่าเวอร์ชันใหม่เปลี่ยนเป็นสีฟ้า Cerulean Blue สำหรับเวอร์ชันเก่ากับใหม่เนี่ยสังเกตง่ายๆที่กล่องค่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ากล่องจะเป็นสีน้ำเงินทั้งกล่อง ส่วนเวอร์ชันใหม่กล่องด้านหนึ่งจะเป็นสีขาว แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงิน อย่างรูปในเพจ Official นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ค่ะ แต่ว่าในไทยก็ยังมีขายเวอร์ชันเก่าอยู่นะคะ แล้วสีที่เปลี่ยนไปหรือที่ต่างกันเนี่ยมันมีผลยังไง เพราะว่าเอาจริงๆ เวลาซื้อแล้วดูรูปผ่านๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันขนาดนั้น วันนี้เราก็จะมาช่วยดูให้ค่ะ เราจะเริ่มจากการสวอชสีของ Sketcher Set ก่อนนะคะ สีแรกเป็นสี Lemon Yellow Hue ค่ะ Pigment PY175 เป็นสีเหลืองโทนเย็น มีความโปร่งแสง ส่วนค่าความทนแสงเขาไม่ได้บอกมาค่ะ ถ้าไม่ได้บอกบางยี่ห้อจะใช้สัญลักษณ์ว่า NA ซึ่งหมายความว่าผลของค่าทนแสงของสีนั้นอาจจะยังไม่ถึงกระบวนการที่มาตรฐาน ASTM จะรองรับว่าทนแสงอยู่ในระดับไหน แต่ว่าถ้าอยากทราบก็อาจจะต้องลองเอาไปทดสอบเอาเองค่ะ สีที่ 2 Cadmium Yellow Hue รหัส PY65 PY97 เป็นสีเหลืองโทนอุ่น มีความโปร่งแสง ค่าความทนแสงไม่ได้บอกมาเหมือนกันค่ะ สีที่ 3 Cadmium Red Pale Hue รหัส PR255 PY65 เป็นสีแดงโทนอุ่นค่ะ แต่ว่าจะค่อนข้างหนักไปทางสีส้มมากๆ จากรหัส pigment นะคะก็จะมี PR ซึ่งเป็น pigment สีแดงผสมกับรหัส PY เป็น pigment สีเหลืองค่ะ สีนี้เป็นสีโปร่งแสง แล้วก็ไม่ได้บอกค่าความทนแสงค่ะ สีที่ 4 Alizarin Crimson Hue รหัส PR206 เป็นสีแดงโทนเย็นค่ะ ถ้าผสมน้ำเยอะๆ ก็จะได้สีชมพูจางๆ สีนี้เป็นสีโปร่งแสง ค่าความทนแสงดีมาก สีนี้คือไม่ซีดแน่นอน สีที่ 5 Ultramarine รหัส PB29 เป็นสีน้ำเงินโทนอุ่นค่ะ ก็จะมีออกแดงๆ ม่วงๆ นิดหน่อย ค่าความทนแสงดีมากเหมือนกัน สีต่อมาเป็นสีที่ทำให้เรารู้ว่าถึงแม้จะชื่อเซตเดียวกัน แต่สีที่ให้มาไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันเก่า แต่ว่าตอนที่เราเขียนชื่อใน Swatch Card เนี่ย เราไปดูในเว็บซึ่งมันเป็นเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันใหม่สีฟ้าโทนเย็นจะเป็น Cerulean Blue Hue ค่ะ แต่ตอนที่เราเอาสีไปป้ายลงในหลุมผสมสีอะดูยังไงก็ไม่ใช่ Cerulean Blue เราก็เลยแงะออกมาอ่านถึงได้เห็นว่ามันเป็น Intense Blue แล้วเราก็ไล่เช็คทีละอันค่ะ แต่ว่าบางอันก็ไม่มีตัวหนังสือแบบนี้บอกนะคะ อาจจะตก QC หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เลยไป search หาว่าของเวอร์ชันเก่าเนี่ยมีสีอะไรบ้าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่สีนี้สีเดียวค่ะที่ต่างกัน ความต่างของ Cerulean Blue Hue กับ Intense Blue Hue เนี่ยเอาความเหมือนก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นสีน้ำเงินโทนเย็นทั้งคู่ จะเป็นน้ำเงินที่ออกไปทางเขียว รหัสสี PB15 เหมือนกัน แต่ Intense Blue จะเป็นสีที่ไม่มีตะกอน แล้วก็ Cerulean Blue Hue จะเป็นสีที่มีตะกอนค่ะ Cerulean Blue Hue จะยกสีออกง่ายกว่า ดูจากช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ช่องล่างสุดนะคะ ส่วน Intense Blue จะยกสีไม่ค่อยออก แล้วก็ Cerulean Blue Hue เนี่ยเป็นสีทึบแสงค่ะ ส่วน Intense Blue เป็นสีโปร่งแสง ทั้งสองสีมีค่าความทนแสงเท่ากันอยู่ในระดับดีค่ะสำหรับเราเราชอบทั้งสองสีนะคะ ใช้บ่อยทั้งคู่เลย แต่วิธีที่เราใช้จะต่างกัน เราไม่ค่อยชอบสีที่มีตะกอนเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าสีที่มีตะกอนไปผสมกับสีอื่นที่มีตะกอนเหมือนกัน ตะกอนก็จะยิ่งชัดเข้าไปอีก เราก็เลยจะใช้ Intense Blue สำหรับผสมสีกับสีอื่นซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่เราชอบใช้ Cerulean Blue Hue ในการลงสีท้องฟ้า คือถึงแม้ว่ามันจะมีตะกอนแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรค่ะ ถ้าใช้สีเดียว หรือผสมกับสีอื่นที่ไม่มีตะกอนก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องตะกอนสีก็อาจจะข้ามประเด็นนี้ไปก็ได้ค่ะ เรื่องที่เหลือก็คือจะเป็นเรื่องของความเข้มความอ่อนว่าชอบแบบไหน Intense Blue เนี่ยสีจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าค่ะ สีที่ 7 Viridian Hill รหัส PG7 เป็นสีเขียวโทนเย็น มีความโปร่งแสงแล้วก็ทนแสงได้ดีมากค่ะ สีที่ 8 สี Sap Green รหัส PG36 PR101 แล้วก็ PY139 เป็นสีเขียวโทนอุ่นที่มีทั้ง pigment สีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลือง สีนี้มีความโปร่งแสง แต่ว่าไม่ได้ระบุค่าความทนแสงมาค่ะ สีที่ 9 Yellow Ochre รหัสสี PY42 จะออกสีเหลืองขุ่นๆค่ะ แบบเหลืองทองปนสีน้ำตาลนิดหน่อย เป็นสีทึบแสง ตะกอนค่อนข้างชัด แล้วก็ทนแสงได้ดีมากค่ะ สีที่ 10 Burnt Sienna PR101 จะเป็นสีน้ำตาลออกส้ม มีความโปร่งแสง แล้วก็ทนแสงได้ดีมากเหมือนกัน สีนี้ก็เป็นสีที่มีตะกอนค่ะ สีน้ำตาลส่วนใหญ่จะเป็นสีที่มีตะกอนเท่าที่เราเคยใช้นะคะ สีน้ำตาลทุกสีที่เรามีมีตะกอนหมดเลย สีน้ำเงินหรือสีฟ้าแล้วก็สีเขียวส่วนใหญ่ที่เรามีก็มีตะกอนเหมือนกัน จะมีแค่พวกที่ชื่อขึ้นต้นด้วยเตโลหรือว่าอย่าง Intense Blue เนี่ยค่ะ ที่ไม่มีตะกอน สีที่ 11 Burnt Umber รหัส PBR7 PY42 ถ้าเทียบกับสีน้ำตาลเมื่อกี้นะคะ สีนี้จะเป็นสีน้ำตาลที่ออกเหลืองกว่า เป็นสีที่มีความทึบแสง มีตะกอนแล้วก็ทนแสงได้ดีมากค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สีขาวค่ะ Chinese White รหัส PW5 เอาจริงๆมันก็ดูแทบไม่ออกเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยก็จะได้เห็นว่ามันเป็นสีที่ทึบนะ ทนแสงได้ดีมากเหมือนกันค่ะสีนี้ ก่อนที่เราจะมาใช้เซตนี้วาดรูป เราจะมาพูดถึงสีของเซตอื่นๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นเซตสีของ Sketcher Set ที่เพิ่ง swatch ไป ก็จะมีสีเหลือง2สี สีแดง2สี สีน้ำเงิน2สี สีเขียว2สี ทั้งหมดนี้มีทั้งสีโทนอุ่น แล้วก็สีโทนเย็นค่ะ เพราะฉะนั้นจะสามารถผสมสีได้เยอะมากๆ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีสีน้ำตาล3สีกับสีขาว1สี เรารู้สึกว่าเซตนี้ให้สีมาได้ดีเลยค่ะ แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนได้เราอยากจะเปลี่ยนสีที่3กับสีที่4ค่ะ คือสีที่3เนี่ยมันออกส้มค่อนข้างเยอะ แล้วเราไม่ได้ใช้สีส้มบ่อย เพราะฉะนั้นนานๆทีเราผสมสีส้มเองได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เราคิดว่าถ้าเปลี่ยนสีเนี้ยไปเป็นสีที่ดูแดงกว่านี้ เป็นแดงอมส้ม แต่ว่าไม่ค่อยเห็นส้มมาก น่าจะดีกว่า แล้วก็แดง Alizarin Crimson Hill ก็เปลี่ยนเป็นแดงที่มีความชมพูมากกว่านี้หน่อย เพราะฉะนั้นสำหรับเซตนี้นะคะ เราผสมให้ได้สีแดงได้ แต่อาจจะต้องซื้อสีชมพูเพิ่มค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างใช้เยอะเลย เรื่องสีที่ใช้เนี่ยจริงๆแล้วแต่คนนะคะว่าชอบใช้แบบไหน ใช้แบบไหนเยอะ แต่โดยรวมแล้วอะค่ะเซตนี้ดีนะ คือทุกสีมีโทนอุ่นโทนเย็นกันหมดเลย ทีนี้เรามาดูสีของเซตแรกที่เราใช้แล้วเราไม่ค่อยชอบสีที่เขาให้มานะคะ เซตนี้เป็นเซต brush pen ค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของเขาก็คือใช้ง่ายใช้สะดวกไม่ต้องมีแก้วน้ำเอาไว้ล้างพู่กัน เหมาะกับพกไปวาดนอกสถานที่ที่เวลาอาจจะมีไม่มาก สีที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีแม่สี4สี ซึ่งก็คือสีสีแรกที่เหลือจะเป็นสีขั้นที่2 แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเน้นความสะดวกไม่ต้องผสมเพราะว่ามีมาให้แล้ว เนื่องจากว่าข้อจำกัดของการออกไปวาดข้างนอกเนี่ยมันก็คือเวลาใช่ไหมคะ เวลามันมีไม่ค่อยเยอะ เห็นสีอะไรก็ป้ายสีนั้นไปเลย หรือเวลาอยากจะวาดเงาก็เอาสีเทาหรือสีดำลงไปเลย ปัญหาสำหรับเราก็คือมีหลายสีที่เราไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ นานๆใช้ทีมากๆเลย แล้วก็เราไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องเวลาในการวาด เพราะว่าส่วนใหญ่เราวาดอยู่ที่ห้อง แม่สีที่เขาให้มาจริงๆก็ผสมสีออกมาได้เยอะนะคะ เพราะว่าเขาให้สีเหลืองกับสีแดงโทนเย็นมา ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยให้ทั้งโทนอุ่นโทนเย็นเลย เราสามารถผสมสีโทนเย็นให้เป็นโทนอุ่นได้ แต่เราจะไม่สามารถผสมสีโทนอุ่นให้เป็นโทนเย็นได้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีแล้วค่ะที่เขาให้แต่โทนเย็นมา แต่ด้วยความที่แม่สีเขาให้มาแค่นี้ จากที่ผสม2สีแล้วได้เลย ก็อาจจะต้องผสม3สีแทน ซึ่งผลที่ออกมาก็อาจจะได้สีที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วการที่ผสมสีหลายๆสีเข้าด้วยกันเนี่ย มันจะทำให้เกิดประเด็นเรื่องของความทึบแสงของสีค่ะ สีมันจะเริ่มทึบมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสี grade นักเรียนที่พิกเมนต์สีเขาจะน้อย กว่าจะผสมให้ได้สีที่ต้องการเนี่ย บางทีผสมจนสีมีความข้นมาก ทึบมาก แล้วก็เรื่องตะกอนสีก็เหมือนกัน ก็อาจจะชัดขึ้นถ้าเอาไปผสมสีกับสีที่มีตะกอนหนักๆ อย่างเซต brush pen เนี่ย ก็คือส่วนใหญ่เป็นสีที่มีตะกอนหมดเลยค่ะ น่าจะมีแค่สีแดงกับสีเหลืองที่ไม่มีตะกอน แล้วก็สีขั้นที่2ที่เขาผสมมาให้แล้วเนี่ย เรากลับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับการเลือกใช้สีของเรา อย่างสีเทากับสีดำเนี่ย เราแทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ภาพเราดูหมอง เนื่องจากมันมีพิกเมนต์สี PBK ปกติแล้วเราจะผสมสีเทากับสีดำเองด้วยสีที่ไม่มีพิกเมนต์ PBK ถ้าเทียบ2เซตแบบเว้นช่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่องที่ตรงกันก็คือสีเดียวกัน เราก็เลยจะชอบเซตบนมากกว่า เพราะว่าเราใช้ครบทุกสีแน่นอนค่ะ แล้วเราก็พูดเรื่องเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมคะ Sketcher Set ที่เราซื้อเป็นเวอร์ชันเก่าค่ะ กล่องสีฟ้า ก็จะมีสีอย่างที่ swatch ไป เวอร์ชันใหม่มีเปลี่ยนสีเดียวคือสีน้ำเงินโทนเย็นที่เราได้พูดไปแล้ว อีกเซตหนึ่ง เซตนี้เรายังไม่มีนะคะ จะเป็นเซต 12 สี แต่ว่าเป็นแบบกล่องเหล็ก ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 สีในเซตนี้ที่เราไม่มี เราก็เลยใช้รูปจาก Official แทน เซตนี้เป็นอย่างที่เราอยากได้เลยค่ะ อย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นก็คือ เราอยากเปลี่ยนสีส้มให้เป็นสีแดง แล้วก็เปลี่ยนสีแดงให้เป็นแดงที่ชมพูกว่านี้ เราชอบสีของเซตนี้ที่สุดค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันใหม่เปลี่ยนอีก ไม่มีแล้วแดงชมพู เอา Alizarin Crimson Hue กลับมาแทน อันนี้ไม่รู้ว่าคนไม่ค่อยได้ใช้ Permanent Rose หรือเปล่านะคะ เขาก็เลยถอดออก แล้วก็เปลี่ยนสีน้ำเงินโทนเย็นเป็น Prussian Blue ค่ะ ซึ่งสีนี้เราก็ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าเราใช้สีเดิมบ่อยกว่า โดยเฉพาะในการวาดท้องฟ้าที่สดใส ซึ่งอันนี้มันเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ มันก็เลยทำให้สดใสไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับเราเรายังยืนยันว่าเราชอบเซตกล่องเหล็กเวอร์ชันเก่ามากที่สุดค่ะ ใครมีความเห็นยังไงก็บอกกันได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้ Sketcher Set วาดรูปกันค่ะ สำหรับกระดาษนะคะ เราใช้กระดาษ seikai Cotton 100% หนา 300 GSM ผิวหยาบที่เราเพิ่งรีวิวไปเมื่อไม่นานนี้ อันนี้เราลง masking fluid ไว้เพราะว่าเราจะลงพื้นหลังก่อนค่ะ ภาพที่เราวาดเป็นภาพ fan art จากเรื่อง My Dear Friend Nokotan ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เพลงค่อนข้างดังนะคะ เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเลย แต่ว่าพอฉายจริงแล้วเหมือนคนจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ค่ะ เราเองก็ดูไปแค่2ตอนค่ะ พื้นหลังแห้งแล้วเราก็จะมาลงสีใบไม้รอบๆนะคะ ด้วยความที่เขาให้แม่สีมาเยอะมาก แล้วก็ให้สีเขียวมาด้วยอีก2สี ทำให้เราสามารถผสมสีเขียวได้หลายเฉดเลยค่ะ ปัญหาแรกอยู่ที่นี่ค่ะ เราอะอยากได้ดอกไม้สีชมพู อย่างที่บอกไป permanent rose เพราะว่าอยากให้มันดูแบบน่ารัก ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสีแดงที่มีเนี่ยทำสีชมพูนั้นไม่ได้ ถ้าแค่ผสมน้ำเยอะๆ มันก็จะจางไป เราก็เลยเอาไปผสมกับสีขาว แต่มันก็จะได้เป็นชมพูที่ดูข้นๆช้ำๆอะค่ะ สำหรับสีผิวนะคะ เราใช้สี Alizarin Crimson Hue ผสมกับ Lemon Yellow Hue ค่ะ ซึ่งทั้งสองสีนี้เป็นสีโทนเย็นทั้งคู่ แล้วก็จะลดความสดลงด้วยสีอัลตรามารีนค่ะ เป็นสีน้ำเงินโทนอุ่น แต่ว่าแค่นิดเดียวนะคะ แล้วจะผสมอัลตรามารีนมากขึ้นในส่วนที่เป็นเงาค่ะ เงานี้เราจะทำให้มัน contrast กันเยอะๆค่ะ เหมือนกับว่ามีแสงส่องเข้ามาทางซ้าย สีผมจริงๆมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวละครนี้ แต่ว่าเราจะค่อยๆบิ้วจากสีเหลืองไปค่ะ พอเริ่มเอาสีน้ำตาลมาผสมก็จะเห็นแล้วค่ะว่ามีตะกอนสีค่อนข้างชัดเลย ระหว่างรอผมชั้นแรกแห้งก็มาลงสีชุดก่อนนะคะ อันนี้เราใช้พู่กันที่เขาให้มาในเซตเลยค่ะ ทั้งภาพเลย ยกเว้นตอนลงสีพื้นหลัง พู่กันนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ลงพื้นที่เล็กๆได้ดี ลงพื้นที่ใหญ่หน่อยพอได้ อาจจะไม่ได้เหมาะกับภาพที่มีขนาดใหญ่มากค่ะ จะปล่อยไว้แค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะลองใช้ปากกาตัดเส้นดูค่ะ ปกติเราใช้พู่กันตัดเส้นนั่นแหละ แต่ว่าพู่กันอันนี้น่าจะเล็กไม่พอ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสีน้ำ Winsor & Newton Cotman Sketcher Set ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย